สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับผมนี่ก็จะเป็น Reaction The Documentary ของแปลรักฉันด้วยใจเธอใน part ที่ 2 ซึ่งเป็น EP ที่ 4
ครับ
ซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังของที่เราเพิ่งดูไปเมื่อไม่นานมานี้กับ EP 3 ซึ่งบอกว่า
ตึง
ตึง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 
เครียด
เครียดน่าจะเป็น EP ที่ดูแล้วอึดอัดที่สุดแล้วนะตั้งแต่ทำมานะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเบื้องหลังของการถ่ายทำใน EP ที่เราดูกันไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผม
ก็มาเปลี่ยนลุคให้น้องพีพีนะครับ
อ่า
เดือนกันยาเอ้ยไม่ใช่เดือนกันยากุมภา
แปลรักสองนะครับ ก็ตั้งใจไว้ว่าทำเป็นแดงแบบเป็นแดงเพลิงแดงสดๆเพราะว่าอยากให้มันเห็นชัดๆ ยิ่งพอถึงเวลาพอไปอยู่ในซีรีส์ปุ๊บเนี่ยอยู่ในแสงแบบไหนเนี่ย
ต้องกัดสีก่อนนะจ๊ะ
แดงอยู่
ต่อให้เราเปลี่ยนแปลงมากขนาดไหนภายนอกอะแต่ข้างในเราก็ยัง
เออ
นี่กัดสี
ต้องกัดก่อน
เนี่ยเขาจะไม่
โอ้ยแสบหัวเลย
เขายังไม่ลงโคน
ใช่
ก็คุยกันอยู่ว่าที่จริงมันจะเป็นผมสีอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ตัวพี่มีนเขาเลือกสีแดง
แดงเหมือนตอนกิฟทำเลย
เออตอนกิฟทำตอนรอบนั้นนะแต่มันสวยเนาะ
สวยเนาะ
พี่พีทำเข้ามากเลยอะ
พอทำแล้วหน้าก็จะขาว
ตอนแรกที่เราแบบได้ยินโจทย์ว่าเราต้องทำสีผมเราก็รู้สึกว่าก็ดีนะเหมือนแบบเป็นการเปลี่ยนลุคเป็นแบบในตัวด้วยแล้วก็เหมือนเวลาแบบไม่มีกองอะไรเงี้ยเราก็ไปถ่ายรูปเล่นได้มันก็สนุกดีอะไรเงี้ย
มาก ปลาด้าสีแดง
มากเลยนะ
แบบนี้มันอยู่ได้นานแค่ไหนวะ
เดียวนี่สระตอนเช้าไปรอบนึงก็น่าจะอยู่ได้ประมาณเขาบอกสัปดาห์นึงเติมครั้งนึงอ่ะก็สระอีก2 รอบก็ไม่สีแหละ2-3 รอบ
สี
เหมือนตัว character โอเอ๋วเองนะครับกับกลุ่มเพื่อนก็จะมีนิวเนาะน้องนิวที่เล่นเป็นอูในเรื่องเงี้ยครับเขาจะมีการเปลี่ยนสีผมทุกชั้น
อ๋อใช่ใช่
โอเอ๋วเงี้ยมันก็มีความสนใจในด้านนี้ด้วยแล้วก็อยู่กลุ่มเพื่อนเยอะอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบตามเพื่อนไปอะไรเงี้ย
ไปบ้างเลยเขา
สีผมมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองอีกคนหนึ่งกลายเป็นอีกคนหนึ่งได้ แสดงออกให้เห็นถึงความกล้าบางอย่างของโอเอ๋วเหมือนกัน เราก็เลยเลือกใช้สีผมมาเป็นการแสดงออกให้เห็นว่าโอเอ๋วเขาเปลี่ยนแปลงไปสุดๆแล้วนะ
ไปดูละครมาเหรอ
อืม ละครโรงเล็กอ่ะ มึงไม่ชอบหรอ
รู้ได้ไงว่าไม่ชอบ
ถึงชวนมึงก็ไม่ไปอยู่ดีอ่ะ ถูกปะล่ะ หลังจากที่เราลดความคาดหวังจากตัวโอเอ๋วว่าจริงๆแล้วเราจะต้องเป็นเหมือนเดิมตลอดไป เราก็เดินตามความฝันของเรา โอเอ๋วก็เป็นตัวของตัวเองเต็มที่เหมือนไม่ได้ยึดติดกับสิ่งที่ว่าเราจะไม่เปลี่ยนแปลงกันอีกแล้วเลย ช่วงนี้มึงเรียนหนักเนี่ย จะมีเวลามาทำหรอ
ละครที่มึงเล่นทั้งทีอะ ยังไงกูก็อยากช่วย ไม่ว่าข้างนอกเราเปลี่ยนไปขนาดไหนไม่ว่าเราจะอยู่กับกลุ่มเพื่อนใหม่เราเรียนที่ใหม่แต่ว่า อย่างเดียวเลยที่ตัวโอเอ๋วไม่เปลี่ยนก็คือเขาก็ยังรักแล้วก็ แคร์เต๋เหมือนเดิม
จริง
ตลอดที่ผ่านมา
ตัวแปรและความสัมพันธ์ ปีสาม
ความหมายของ EP 3คือใจก็จะเริ่มสำคัญมากขึ้นใจก็จะเริ่มทำละครดีเฉดซึ่งเอาเต๋มาเล่นเป็นพระเอก
ลองเติมความหมายในทุกการกระทำของเราดูนะ
ตัวละครใจเป็นรุ่นพี่ของเต๋แหละ คือมันเป็นคนประเภทแบบดูเผินๆก็เหมือนปกติ แต่เหมือนกับมีกำแพงบางอย่างที่เราไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงบางอย่างของเขาภายใน
จูบกัน
โอ้โห
หนึ่ง ประมาณหนึ่งก็เอาตาม feel มา อาจจะแตะแก้มอะไรเงี้ยสักอย่างให้มันดูเป็นแฟนขึ้นมานิดนึง
บทจ่ายนี่ก็จะได้พี่โอบมาเล่นนะครับก็จริงๆพี่โอบก็เป็นคนที่ในบริษัทก็จะเป็นคนที่เราก็จะเล่นกับเขาเฮฮาเฮฮาแบบเป็นแบบพี่ชายอะไรเงี้ยแต่ว่านี่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการที่เหมือนกับว่าได้เข้ามาทำงานด้วยกันร่วมงานแสดงด้วยกันครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ย
หัวเราะเอออาร์มองหน้ากัน ก็จะ feeling ป่ะแบบ
หัวเราะสิ
ไม่ใช่
เออถ้าอย่างเงี้ยหัวเราะได้แน่เลย ยิงมัน ทำอะไรอยู่ก่อน ยิงมันเลยแคทเธอรีน
เรื่อง สำรวจประสบการณ์ความทรงจำของมึงนะ ถ้ามึง จำไม่ได้แล้วอะ กูยังมีวิธีอื่นนะ
วิธีอะไรวะ
สร้างอันใหม่ทับไปเลย จำรายละเอียดมาด้วยนะกูสอนไปหมดแล้ว
เต๋อะเขารู้สึกว่าโอเอ๋วเปลี่ยนไปความรู้สึกของสองคนเนี้ยด้านความรักมันเปลี่ยนไปแล้วเรื่องเซ็กอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ทำมานานแหละแล้วพอเต๋ต้องไปเล่น love scene ในละครของใจก็เล่นไม่ได้ใจก็เลยรู้สึกว่าตัวเองก็มีแฟนก็จงไปค้นจากแฟนตัวเองซะ
ช้ากว่านี้เล่นช้ากว่านี้นะทั้งเต๋ทั้งโอเอ๋วเลย
เต๋ก็เลยเอาโจทย์เนี้ยไปทำกับโอเอ๋ว
ปิดครับ ก็ Action
ไม่กลับไปแล้วหรอ
อยากนอนกับมึงมากกว่า
ช่วงที่พอพูดกันเสร็จแล้วแล้วเขานอนต่อใช่ไหม แล้วเขาจะนอนไปก่อนที่เราจะเอามือไปลูบๆตามหน้าเขาอะเราก็มองไปก่อนก็ได้นะมองจนรู้สึกว่า อยากจะลูบอะ ค่อยลูบ take time ก่อน
ค่อยๆเล่น
คิดถึงที่เราถ่ายไปมันมีอะไรบ้างมันมีมือไปจับหลังเขา
อ่ะซ้อมเลยแล้วกันอ่ะสมมติจูบปุ๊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 บเข้าอย่างนี้
อาจจะไม่ถึงขั้น
ไม่ถึงขั้นนี้อ่ะอย่างนี้คืออย่างนี้
แล้วพลิกไปอย่างนี้ได้ไหม
โอ๊ยก็ได้โอ้ยก็ได้
ก็ได้ถักทองก็ได้
สู้กัน
เพราะพี่กลับมาแล้วผมพี่กลับมา
เอ้ย
Battle
พร้อม and action
ระหว่างที่มีเซ็กครั้งนี้มันเลยตัดสลับไปกับภาพของการมีเซ็กครั้งแรกที่เหมือนกับเตมันค่อยๆ recall ขึ้นมาได้
น้ำมันสูงขึ้นมา
ย้ายขึ้นข้างบนเลยค่ะย้ายขึ้นข้างบนเลยไปตรงสนามหญ้าหน้าบ้าน
ก็แก้ปัญหากันที่ทำชายหาดปลอมขึ้นมาเลยก็คือเอาผ้าใบมาปูข้างบนส่วนที่พ้นหาดแล้วก็ให้ทีมงานขนทรายมาเทใส่ถ้าถ่ายแบบแคบๆหน่อยก็จะรู้สึกว่าก็ยังอยู่บนหาด
ใช่ใช่
ต้องมีเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ใช่ถ้าถ่ายแคบไม่เห็นอยู่แล้ว
ครับ
ได้เลย
โอ้เอ๋วเป็นคนถอดเขาก่อนเนาะ
ถ้าผมใส่เขาไงอ่ะเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่
หรือว่าอย่างนี้เลย ไปได้ไหม ขอลอง เดี๋ยวนะขอลอง ได้
ไปเลยอ่ะกล้องดี and action
อ๋อเขาแต่งแค่ช่วงเสื้อ
น้องก็เล่นกันแบบว่าเกินคาดหมาย เกินคาดมากๆ โอเคผ่านแล้วแหละ ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว
โอ้ยฉากนี้
มันจะมีแบบฝึกหัดหนึ่งในเรื่องที่เป็นแบบฝึกหัดที่ทำให้เหมือนตัวละครต้องมาใกล้ชิดกัน ซึ่งเราได้ไอเดียนี้มาจากชื่อ exercise เป็นแบบฝึกหัดเหมือนกันของการแสดงจริงๆ ชื่อ Consent of Touch ซึ่งเขาใช้เวลาเวิร์กช็อปนักแสดงสำหรับเลิฟซีนโดยเฉพาะ
มา เดี๋ยวกูเริ่มก่อน กูขอจับไหล่มึงได้ปะ
ได้
เศร้าที่ทำให้ดูกุ้งกลิ้งเลย
กูขอจับแขนมึงคืนเหมือนกัน
จริงๆ Consent of Touch มันเป็น exercise acting ที่เหมือนกับว่าเกี่ยวกับเซ็กส์หรือว่าการแสดงความรักอะไรเงี้ยการแบบจับตัวหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ comfort ที่จะไปจับตัวเขาแบบเราไม่ได้ขออนุญาตเขาอะไรเงี้ยแต่เหมือนจริง consent of touch มันคือเหมือนกับว่าเฮ้ยเราขอจับแขนเธอได้ไหม เราขอจับ ไหล่เธอได้ไหม เราขอ จับหัวได้ไหม
ตลกครับเลย
อะไรอย่างเงี้ย คือมันเหมือนมันทำให้เราเหมือนกับว่า จับยังไม่รู้ เราจับมันครั้งแรกโดยที่เราขอ
น่ารัก
มันเลยทำให้เหมือนพอเราเริ่มจับเอ้ยจับขาจับอะไรมันพอเราไปเล่นจริงเราจะแบบรู้สึกว่าอ๋อก็จับได้เริ่มเหมือนกับผมว่ามันคือการ ice breaking แหละมันคือการ ice breaking แหละ
ก็มีครูเชลทำเวิร์กช็อปให้ซึ่งในตอนเวิร์กช็อปครั้งแรกๆเราก็เอา Concept of Touch แหละมาใช้เลย
โอ้โห
ตอนแรกๆยังกังวลยังเขินอายเพราะ จับไปแล้วไปคิดว่าจับแล้วมันต้องรู้สึกยังไงเขาจะรู้สึกไงไปรู้สึกแทนเขาเยอะต้องแก้ไข
เมื่อกี้นี้เรายังเกรงใจกันบ้างเนาะว่าเฮ้ยจะทำจุดนั้นจุดนี้ได้หรือเปล่าลองดูว่า ตัดทิ้งไปว่าเฮ้ยเราไม่ใช่บิวกิ้นเราไม่ใช่ โอ้ที่มาเกรงใจอายุมาเยอะอะไรกันก้าวข้ามผ่านเรื่องเพศเรื่องอายุเรื่องทุกอย่าง
สิ่งหนึ่งที่มันเป็นข้อได้เปรียบของการทำเวิร์กช็อปมันคือการ explore สมมติว่าเราเล่นซีนนี้แล้วเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าซีนนี้จริงๆมันเป็นความรู้สึกไหนเรามาเสียเวลาในห้องเวิร์กช็อปเรามาลองหาความรู้สึกนั้นในห้องเวิร์กช็อปก่อนว่าเรารู้แล้วว่ามันคืออะไรเราอาจจะไม่ได้เล่นมันเหมือนเดิม 100% นะแต่อย่างน้อยเรารู้ว่า มันเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ย
พร้อม ถึงแม้จะรู้ว่าซีนนี้ จะทำให้คนลุมด่าทั้งประเทศ
โอ้ลูก
โอ้โห
ผมไม่ผิดนะครับ
โอเค
ไม่ถึงขั้นจูบแต่ว่าเหมือนกับแบบฝึกหัดที่มันทำกันสองคนมันทำให้เต๋ค่อยๆควบคุมยับยั้งชั่งใจอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็นำไปสู่การจูบ
คือมองหน้ากันทีแรกขำขำแบบว่าเฮ้ยแบบเหมือนแบบกูต้องมาจูบมึงเหรอเนี่ยแบบแล้วจะมาจูบเราเหรออะไรเงี้ยแต่เหมือนพอเราต้องแบบ มันหลุดจากสมาธิไม่ได้เลยครับแล้วเหมือนมันต้องใช้สมาธิแล้วมันต้องทำ inner ให้ได้ก่อนที่จะเข้าไปจูบเนี่ยมันเหมือนมันเล่นไม่ได้
ยากไหม
ยาก
โดยเฉพาะกับคนสนิทเนี่ย
กูขอจูบมึงได้ไหม
เหมือนเรามองเขาเป็นไอดอลมากกว่าณจุดเริ่มต้นแต่เหมือนว่าเราเห็นความตั้งใจของเขาเราเห็นความฝันที่มันชัดที่มันแรงกล้าแล้วมันตรงกับเรามันเลยทำให้เขามีเสน่ห์สำหรับเราแล้วมันกลายเป็นความชอบอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนที่เราพูดเลย
ดี มึงทำได้แล้วนะ จำความรู้สึกเนี่ยไว้ใช้ในซีนนะ
เราอยากจะเล่าว่าสายตาดูนั้นมันเห็นภาพอะไร แต่ว่าอยากจะเล่าในแบบที่ไม่เป็น POV อ่ะให้มันจะตามันเหมือนแบบให้คนดูกลายเป็นบุคคลที่3ที่มามองว่า คนนี้เขายืนมองอยู่ตรงนี้แล้วเขาน่าจะรู้สึกอย่างไรอ่ะน่าจะรู้สึกเจ็บปวดแค่ไหนในการที่จะเห็นภาพนี้ในจุดที่เขาอยู่ตรงนั้น
อ๋อ โอ้ยสงสารโอเอลเลย สงสารโอเอล
วาย
พอเราสนิทกันทั้งคู่มากๆอะไรเงี้ยเราว่าเห็นเขาจูบกันเราก็แบบ เออมันมีความแบบขำด้วยอ่ะ เพราะในชีวิตจริงมันเขาคงไม่มานั่งจูบกันอ่ะเอาพี่ก็จะว่าแล้วแบบใน ซีรีส์เขาจูบกันแล้วก็แบบ
รู้ได้ไงเลิกก่อน
พี่พีแล้วแบบ อย่างเงี้ย ก็ขำๆขำๆก็สนุกดี
พี่ชายสุดที่รักกันดีแหละ
แต่ว่า EP 3 มันเป็น EP ที่แสดงให้เห็นว่าแบบนักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆ อย่างเช่น พีพีก็คือไปทำผมมาใหม่แล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับผมสีนี้แบบปกปิดไปอีก
อะไรนะอะไรนะ
ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้วคือ
เขิน
เห็นตั้งแต่ใส่ชุดจีน ตีกันอยู่หน้าวัด
เปลี่ยนไป
เหมือนไปกับน้อง เออเซอร์ไพรส์นะเพิ่งมาเห็นว่าเป็นผมสีแดงเซอร์ไพรส์มาก
ส่วนฝั่งบิวกิ้นกับโอมเนี่ยก็ต้องมาเล่น love scene กัน ซึ่งทั้งสองคนก็คือทำได้เต็มที่มากๆ ดูแล้วเราไม่ตะขิดตะขวงว่านี่คือการแสดงอะเรารู้สึกว่านี่คือความจริง เส้นเรื่องจะเกี่ยวข้องความสัมพันธ์เยอะขึ้น แต่ก็ยังมีเรื่องเส้นความฝันที่ทำให้ความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไป จริงๆก็คล้ายๆกับตอนที่เขารู้สึกกับโอเอ๋วอะที่มันกลับมาเจอกันแล้วมันมา sync กันกับอะไรที่เหมือนกันหลายๆอย่าง แต่คำถามสำคัญของเรื่องมันยังไม่ใช่จุดนี้มั้งสิ่งที่เราอยากจะพูดจริง ๆ มันจะรออยู่ข้างหน้า
ไม่จบไง
ต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้ก่อน
เพราะฉะนั้นต้องดูให้จบ
ครับ โอ้โห
ก็จบไปแล้วเนาะกับ The Documentary แปลรักฉันด้วยใจเธอ Part 2กับ EP ที่ 4 ซึ่งก็ต้องบอกว่าได้เห็นเบื้องหลังเต็มๆจริง ๆ แล้วก็อย่างที่เราบอกคือนั่นแหละที่เราได้เห็นชัดๆเลยนะ คือตัวละครเต๋อะที่เขาพูดมาใช่ไหม
ที่เรา recap ไป
recap ไปที่บอกว่า
เหมือน
ใช่
ที่เราพูด
ใช่เลย
คือเหมือนตัวเต๋เองเขามองตัวของใจเหมือนแบบว่าเป็นไอดอลของเขาแบบว่าก็คือในทางของเขาแบบว่าเหมือนชอบจนมันหลงใหลอ่ะ
ใช่เพราะว่าเป็นไอดอลไม่พอคือเป็นคนที่มีความฝันเหมือนกับเขาแล้วความฝันเขามันแรงตัวใจอ่ะมันเลยทำให้ตัวเต๋อ่ะมันยิ่งเห็นคนนี้แบบว่าโหยแม่งโคตรเก่งเลยน่าหลงไหลเลย
มันแรง ใช่หลงไหลแล้วก็แบบชื่นชอบมากๆก็เลยเป็นไปตามบทที่เขาเป็นไปแบบนั้น
ใช่
นะครับผมซึ่งก็ได้เห็นแล้วจริงๆแต่จริงๆถามว่าเรื่องของอารมณ์เนี่ยมันเป็นเรามองว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์เรื่องของกิเลสตัณหาทุกๆอย่างเนี่ยนะมันใช่แน่นอนแต่สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่การยับยั้งชั่งใจ อย่างที่เขาบอกแต่ตัวละครเตะเองไปดันพลาดตรงที่ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจควบคุมไม่ได้มันก็เลยเกิดเรื่องเลยเถิดแบบนี้
มันก็เลย contrast กับตัวโอเอ๋วที่ ต่อให้รูปลักษณ์ภายนอกเปลี่ยน
เปลี่ยนไปยังไง
สีผมเปลี่ยนไปแต่ตัวข้างในเขาอ่ะเขาก็ยังแคร์เต๋เหมือนเดิมรักเต๋เหมือนเดิมมันเลยทำให้เห็นความต่างของสองคนความคิด
เหมือนเดิม ก็นั่นแหละก็เขาสื่อได้ดีนะอันนี้เราคิดว่าเขาสื่อได้ดีจริงๆพอได้มาดูเบื้องหลังมันทำให้เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง
มากขึ้นเลย
มากขึ้นแบบเยอะ
เยอะ
มากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้องโอบ <laughs> บอกว่าเล่นซีนี้ไปก็ทำใจรอแล้วครับ <laughs> โดนคน
เพราะคนจะรุมด่า
แต่จริงๆอะไม่ด่าน้องนะคือไม่เกี่ยวเลยคือน้องก็รับบทรับเป็นใจไปก็ปกติซึ่งเขาก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีเพราะตัวละครใจก็เป็นตัวละครที่สำคัญใน EP นี้เลยนะที่เราบอกไป
เพราะมันเป็นตัวแปรไง
ใช่
มันเป็นตอนตัวแปรความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อย่างหนึ่งตัวละครเต๋จริงๆเราจะบอกว่าเขาเป็นตัวละครที่จิตใจค่อนข้างที่จะแบบอ่อนไหวกับคนได้ง่ายเริ่มมาตั้งแต่ตอนที่เป็นในเซตแรกแล้วใช่ไหมที่กับกัปตันก่อนเขาก็จะแบบรู้สึกดีกับตาอะไรเงี้ยพอสักพักหนึ่งพอได้กลับมาคุยกับโอเอ๋วก็กลายเป็นว่ารู้สึกดีกับโอเอ๋วแล้วก็เปลี่ยนแล้วกลายเป็นชอบโอเอ๋วแทนพอมาในสังคมมหาลัยปุ๊บพอโอเอ๋วเริ่มไม่ได้เรียนเหมือนกับเขา
ไม่ได้สนิทไม่ได้อยู่ด้วยกันบ่อยๆ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนไปแบบเขาเรียกอะไรไปอ่อนไหว
ไปหลงอยู่กับอีกอย่าง
อีกคนนึง
มีสังคมใหม่ๆอะไร
ซึ่งอีกคนนึงก็คือดันเป็นคนที่แบบมีอะไรที่ตรงกับเขาอะแล้วมันก็คือแบบแรงกล้ามากมันเลยทำให้เขารู้สึกก็คืออ่อนไหวไปได้ง่ายประมาณนั้นประมาณนั้น
นี่คือบทตัวละครของเต๋
ใช่และผู้กำกับก็บอกแล้วว่าเนี่ยมันเป็นแค่จุดจุดหนึ่ง
เอาง่ายถ้าพูดถึงเหมือนชีวิตคนคือมันคืออุปสรรค
ใช่
ในชีวิตที่ผ่านเข้ามาที่มันจะต้องผ่านจุดนี้ไปได้ก่อนแล้วค่อยมาตั้งคำถามกันใหม่
ถูกซึ่งจบแล้วก็อาจจะเป็นแบบไหนก็ได้อาจจะเป็น bad end ก็คืออาจจะเลิกกันไปก็ได้แต่จะเลิกกันไปโดยมันก็เคลียร์ทั้งสองฝ่ายหรือก็จะแบบยังคบกันเหมือนเดิมเรื่องที่ผ่านมาก็เป็นบททดสอบของชีวิตคู่มันก็เท่านั้นซึ่งเนี่ยมันก็คือเรื่องจริงของชีวิตคู่
ถูกต้อง
ของมนุษย์เราทุกคน
ใช่
โอเคแต่อันนี้ก็จบแล้วนะครับผมสำหรับ Reaction แปลรักฉันด้วยใจเธอ part ที่ 2 กับ The Documentary ใน EP ที่ 4 นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ฝาก แท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา 3 คนขอตัวลาไปก่อน แล้วก็กลับมาพบกันอีกทีนึงกับ Reaction ของซีรีส์นี้ไปดูใน EP 4 ก่อนนะว่าจะเป็นเรื่องอะไร แล้วก็เดี๋ยวย้อนกลับมาดูกับ The Documentary อีกทีหนึ่งนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ